หลวงพี่น้ำฝนย้ำไม่อยากตอบโต้แพรรี่และจาตุรงค์ขอใช้หลักธรรมทำงานเพื่อญาติโยม หลวงพี่น้ำฝนไม่ต่อความยาว ย้ำไม่ให้ค่ากับคนที่มาพูดเรื่องที่เกิดขึ้น เพียงแต่ศิษย์มาได้ยินว่าเป็นเดรัจฉานวิชา อาจจะไม่สบายใจ ส่วนตัวไม่ได้โกรธหรือมีอารมณ์ เพราะผ่านอะไรมามากแล้ว ขอใช้ศีลสมาธิปัญญา ช่วยชาวบ้านที่มาใช้บริการโรงพยาบาลที่วัดไผ่ล้อม วันละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย คน จะเกิดประโยชน์กว่าจากกรณีไพวันวรรณบุตร หรือแพรรี่ และนายจาตุรงค์จงอาสา นักวิชาการอิสระด้านพระพุทธศาสนา ได้ออกรายการโหนกระแส จากกรณีที่พระพยอมกัลยาโน เจ้าอาวาสวัดสวนแก้ว ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นทางการเมืองอย่างชัดเจน และมีการนำคลิปไปแชร์ต่อในโลกโซเชียล ซึ่งมีการพาดพิงไปถึงมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ทำให้เกิดกระแสของการวิพากษ์วิจารณ์ไปในวงกว้างกระทั่งพระครูปลัดสิทธิวัฒน์ หลวงพี่น้ำฝน เจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อม ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าการเป็นพระมีคำสั่งของมหาเถรสมาคม เรื่องห้ามพระภิกษุสามเณร ไม่ควรเข้ามาเกี่ยวข้องทางการเมือง และเป็นประเด็นร้อนที่สังคมจับตามอง หลวงพี่น้ำฝนกล่าวว่า วันนี้ไม่ได้ดูรายการที่มีการนำไปเสนอ ที่ทั้งคู่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นกรณีนี้เพราะวันนี้ได้ออกไปกิจนิมนต์ช่วยมอบทุนการศึกษาเนื่องในวันมงคล โดยมีการเชิญไปออกรายการ ซึ่งการที่ถูกกล่าวหาว่ามีการใช้เดรัจฉานวิชาในการลงณหน้าทองและการขายกระเป๋า ทำผ้าพันคอ ปลุกเสกในวัดไผ่ล้อม ก็ไม่ได้ดู แต่ก็ทราบในรายละเอียดไม่มาก รู้จักจากลูกศิษย์เท่านั้น โดยไม่ได้สนใจหรือว่ามีความโกรธอะไร เพราะถ้าไม่ปลงและเอามาถือเป็นความโกรธก็คงจะมีเรื่องมีราวกันไปใหญ่โต หลวงพี่น้ำฝนกล่าวต่ออีกว่า คือเราต้องใช้คำว่าปล่อยวางให้ได้ เพราะถ้าปล่อยไม่ได้ก็จะเกิดคำว่าบันดาลโทสะแน่นอน ส่วนคำว่าเดรัจฉานวิชา คือพูดตรงๆว่าถ้าลูกศิษย์ของอาตมาได้ยินเขาจะรู้สึกอย่างไร อาตมาเคยไปกล่าวหาตำหนิเขาไหมว่าเป็นนั่นนี่ เคยไปว่าเขาตั้งแต่เป็นพระที่เป็นแบบนี้ เคยพูดไหม ก็ไม่เคยตอนเป็นพระนั้นเคยทำตัวดีหรือไม่อย่างไร เคยพูดไหม ก็ไม่เคย แต่วันนี้เราดับได้แล้ว นั่นคือบันดาลโทสะ ซึ่งก็เป็นบ่อเกิดแห่งความหายนะ วันนี้ให้ดูที่การกระทำ วัดไผ่ล้อมไม่เคยไปเรี่ยไรบอกบุญใคร ถ้าโยมไม่เคารพศรัทธาในตัวอาตมา จะช่วยเหลือคนได้อย่างไร ทั้งคนเป็นคนตาย ทั้งมีโรงพยาบาลในวัดไผ่ล้อม ได้ช่วยเหลือคนได้ สี่ถึงห้าร้อย คนต่อวัน เรามาทำตรงนี้จะมีประโยชน์กว่า และให้มองพวกนั้นว่าไร้ค่า เพราะมันไม่มีประโยชน์ หลวงพี่น้ำฝนกล่าว หลวงพี่น้ำฝนกล่าวต่ออีกว่า อาตมาได้ให้ความเห็นในฐานะประธานคณะทำงานแก้ไขข้ออธิกรณ์ภาค สิบสี่ ก็พูดไปตามหลักการ แต่ก็มีเรื่องที่มันหมิ่นเม แต่ก็ไม่อยากจะพูด ส่วนคำถามที่ถามว่าจะไปโจมตีหรือฝ่ายตรงข้ามหรือไม่ บอกได้ว่าพระต้องเป็นมัชฌิมาปฏิปทา คือต้องเป็นทางสายกลาง เราจะไปเอ็นเอียงไม่ได้ ใครมาขอศีลขอพร เราก็ต้องรดน้ำมนต์ ให้พรไปตามหน้าที่ของพระ ซึ่งอยากจะบอกว่าจะดีจะชั่วก็อยู่ที่ตัวทำ จะสูงจะต่ำก็อยู่ที่เราทำตัว เขาเรียกว่าพระนักเลง เพราะอาตมาอยู่กับวงการนักเลงมาตั้งแต่ เก้า ขวบ และบวชตอนอายุ ยี่สิบ ปี บวชมาแล้ว สามสิบ ปี ได้พบเจอเหตุแบบนี้มาตลอด สิ่งที่จะช่วยได้ก็คือ หลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และบรมครูบาอาจารย์ คือหลวงพ่อพูน ท่านก็สอนให้อยู่ในศีล สมาธิปัญญา ถ้าอาตมาทำตัวไม่ดี ไม่มีใครมาเคารพศรัทธาหรอก หลวงพี่น้ำฝนกล่าวปิดท้าย